จุดศูนย์สองห้าเป็น ของกรณีทองหล่อยี่สิบสามนะครับประเด็น
นครจุดเมคาสองสอง คอนขอยาโวครับ
สองสอง
หนึ่งพี่ผมอยู่ใต้ด่วนแล้ว ต้นต้นต้น กำลังไปกำลังไปมือ
จุดบางนาหนึ่งหกเป็น
เก้าเก้า จุดเกิดเหตุเป็น
เดินศูนย์วันหนึ่งพระนครสองเป็น
ซอยโรงน้ำแข็งไกลวรรณวัฒนา
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์หกและบางนาสองห้าและสองเอ่อสองศูนย์ห้า
ที่ว่าเข้าไปในโรงน้ำแข็งอ่ะ ผมที่ต้องมีคนเอาโทรศัพท์
พงพาหนึ่งสามแจ้งข้อความเป็น
พร้อมหนึ่งสามครับตรวจสอบ
พงพาหนึ่งสามพงพาหนึ่งศูนย์สองถูกต้อง
หนึ่งศูนย์สามครับ
สามพงพาหนึ่งสามพงพาหนึ่งศูนย์สามตรวจสอบจุดซอยจันทร์สี่สองพระนครศูนย์เก้าห้าสอง
นครเมคาสอง
เขาได้หกประมาณเลย
เมคาสองแปด
เก้าห้าสาม
พงพาหนึ่งสามร้อยสี่ ไม่ยากที่ไหนไม่ยาก
เก้าหกห้าเป็น จากพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่สิบประจำจุดพระนครศูนย์เก้าห้าห้า วงการรับฟัง
รับทราบเปลี่ยนครับหนึ่งเลยนะที่ห้าเจริญกรุงเวลานี้ครับ
มา
ทำไมทำไมคนไข้โรงพยาบาลมาอยู่ที่โรงน้ำแข็งไม่เข้าใจ
ครับผมในวันที่เก้าข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งครับ สองศูนย์เก้า วันสิทธิมานาปริเชตพล พระนครสิบศูนย์หนึ่ง